สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ 8 Colocasia ที่คนมีงบ 1,000 ยังสามารถหาซื้อได้ค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะต้องบอกว่าโอ้โห Colocasia หรือว่าตระกูลบอนประดับต่างๆนี่นะคะกำลังเป็นที่ร้อนแรงเลย มีคนนะคะเข้าไปเล่นเข้าไปซื้อขายนะคะตระกูล Colocasia เนี่ยเยอะมากๆเลยชั่วโมงนี้นะคะ เลยทำให้ Colocasia เนี่ยแทบจะทุกตัวเลยตอนนี้ราคานะคะขึ้นยานไปดาวอังคารกันหมดแล้วนะคะนำโด่งโดยนะคะ Colocasia ฟาโรมาสนะคะหรือหน้ากากฟาโรนั่นเองโอ้โหตอนนี้ราคาเหยียบแสนแล้วนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็น white lava นะคะ black coral เอยนะคะ โอ้ยอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเราเองก็จำชื่อไม่หมดนะคะ เพราะมีเยอะมากๆ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอกระแสมันร้อนแรงขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้แต่ละตัวเนี่ยค่อยๆขยับราคาสูงขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะ ก็เลยส่งผลให้บางคนเนี่ยโอ้โหอยากได้มากๆเลย แต่ทำยังไงล่ะเงินเดือนก็ยังไม่ออกเลยนะคะ หรือมีงบมันก็ไม่พองบจำกัดนะ สมมุติว่ามีอยู่ 1,000 บาทเนี่ยตอนนี้ยังสามารถหาซื้อ Colocasia ตัวไหนได้บ้างนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยขอยกให้กับเจ้า lemon lime กิกโก้เลยแล้วกันนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย lemon lime นะคะ ก็กำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะ ไม่แน่ว่าราคานะคะ อาจจะจับต้องได้ยากแล้วถ้าไม่ซื้อในตอนนี้นะทุกคน นี่เลยนะคะ เราก็มีกับเขาอยู่ 1 ต้นเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนนะคะนี่ นี่นะคะ ซึ่ง lemon lime กิโก้เนี่ยนะคะทุกคนก็กำลังเป็นที่จับตามองเลยว่าอาจจะเป็นตัวต่อไปนะที่จะขึ้นยานไปดาวกับพวกพี่ๆเขานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Colocasia ที่ต้นเล็กๆนะต้นเล็กๆที่แบบว่าเรียกว่าต้นลูกแล้วกันนะคะ อย่างเช่นมีสมมติ1ใบ2ใบ3ใบอะไรประมาณนี้นะ เราจะไม่พูดถึงต้นใหญ่หรือว่าไซส์ตั้งแม่นะคะ เพราะว่าเหล่านั้นเนี่ยก็คือราคาเนี่ยเกินเอื้อมไปแล้วนะคะ หลักพันไปปลายถึงหลักหมื่นไปแล้วเนาะ เราจะมาพูดถึงตระกูล Colocasia ต้นเล็กๆนะคะ ซึ่ง lemon lime ไปเป็นอีก1ต้นนะคะ ที่คนเนี่ยจับตามองมากๆเลย และตอนนี้ราคาก็ขยับขึ้นแล้วนะคะ อย่างสมมุติต้นเล็กๆแบบนี้มี2ใบแบบนี้นะทุกคน ราคาขั้นต่ำนะคะ ก็ต้องมี500 บาทขึ้นไปค่ะ อาจจะ500 600 700 800นะคะ ตอนนี้ที่เขามีโพสต์ขายกันอยู่นะ ใครที่มีงบนะคะ 1,000 บาทยังสามารถหาซื้อ lemon lime กิโก้ได้ค่ะ นี่เลย ความสวยงามของเขานะคะ ก็คือใบด่างของเขานี่แหละค่ะ ลายจะเป็นแบบนี้เลย มาถึงตัวที่ 2 กันค่ะทุกคนตัวที่ 2 ก็ขอยกให้กับเจ้า Colocasia นะคะ Black Magic นั่นเองค่ะทุกคน หรือว่าบอนดำนั่นเองนะจ๊ะ Black Magic เนี่ยเราเคยทำคลิปนะคะ วิธีปลูก Black Magic ไปแล้วนะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยไปสอยกับเขามาได้ 2 ต้นนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนั้นไปสอยมานะคะ ได้ต้นละ 100 บาทนะคะ และตอนนี้เนี่ยเขาก็กางใบเรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยทั้ง 2 ใบเลยนะคะ และจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น Black Magic ใช่ไหมคะ นี่เลย ใบของเขาก็จะเริ่มมีความดุขึ้นมาแล้วนะทุกคนจะเริ่มมีความดำแล้วนะคะ นี่เลยทั้ง2ใบเลยนะจ๊ะ นี่ ซึ่งตอนที่เราซื้อมาตอนนั้นน่ะมันมีแค่หน่อใช่ไหมคะ เป็นแค่หน่อขนาดเล็กเนาะ ราคาหน่อละ 100 บาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนขายอยู่นะ แต่ว่าหาเจอได้น้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีราคาตั้งแต่ 250 บาทขึ้นไป 250 300 350 400 500 ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ไซส์ประมาณ 1 ใบ 2 ใบนะคะ ก็คือต้นเล็กๆแบบนี้เอามาเลี้ยงเอามาปลูกกันเนาะ หรือจะมีอีกนะคะที่เขาบอกว่า ขายบอน Black Magic ลายนะคะ Magic ลายคืออะไรนะคะ Magic ลายนั่นก็คือปกติอะ Black Magic อะใบเขาจะมีความเป็นสีดำใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น Magic ลายเนี่ยใบเขาจะมีความด่าง ก็คือเป็นด่างเขียวดำอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ถ้าเป็นบอน Black Magic กายนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 800 บาทขึ้นไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะซื้อได้ในราคาที่บอกไปเนี่ยตลอดนะคะ ก็ต้องหานะคะ ต้องสุ่มดูนะคะ ต้องอาศัยโชคอาศัยดวงด้วยนะว่าเราจะเลื่อนหานะคะ ไปเจอราคาที่ถูกใจของเราหรือเปล่าค่ะ นี่ก็คือต้นที่2นะคะ ที่ยังสามารถหาซื้อได้ในราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ต้นเล็กเท่านั้นนะคะ มาถึง Colocasia ตัวที่ จะมา Shopee อะไรตอนนี้ล่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือ Crocodile Leather ค่ะ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เจ้า Crocodile เนี่ยนะคะก็คือรูปทรงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆนะคะกับใบหน้าของจระเข้นั่นเองค่ะทุกคนก็จะเป็นลักษณะของบอนที่มีใบมีขนาดใหญ่ๆนะคะ แล้ว ร่องรอยนะคะเขาเรียกว่ารอยยับรอยย่นบนใบเนี่ยนะคะ ตามความหมายของชื่อเขา Crocodile Leather เนี่ยก็คือลักษณะเหมือนลายของหนังจระเข้นั่นเองค่ะ แต่ว่าเราดูหน้าแล้วหน้าเขาก็เหมือนจระเข้จริง ๆนะคะ ด้วยความที่หน้าดุดันนะคะ แบบนี้ใบใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะคะ ก็มีการซื้อขายกันอยู่นะคะ ทุกคน โดยราคาเริ่มต้น เอาเป็นว่าต้นเนี่ยต้นลูกต้นเล็กๆเลยนะคะ มีประมาณ 1-2 ใบเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 300-500 บาทขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็อย่างที่บอกนะคะพันอัพเกินพันแน่นอนค่ะ มาถึงต้นที่ 4 ค่ะ Colocasia coffee cup นะคะ ขอยกให้กับ Colocasia ถ้วยกาแฟเลยแล้วกันค่ะ ซึ่งลักษณะของใบเขานะคะ ก็ตรงกับชื่อเลยค่ะ ลักษณะคล้ายๆจะเป็นทรงถ้วยกาแฟนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ก็ใช้ประดับตกแต่งบ้านตกแต่งร้านค้าร้านกาแฟได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยขอบอกว่าโอ้โห ราคาก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นต้นเล็กๆนะคะ ต้นลูกเขาเนี่ยก็มีราคาประมาณ 600 บาทขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงตัวที่ 5 นะคะ ขอยกให้กับ Colocasia nancy นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง Colocasia nancy เนี่ยขอบอกว่าเขาจะเหมือนกับว่าเป็นตัวที่แบบ cover White Lava เลยนะคะ เพราะว่าตัว White Lava เนี่ยราคาสูงลิบลิ่วไปแล้วนะคะ หลักหมื่นไปแล้ว เพราะฉะนั้นพอ White Lava เนี่ยคือเขามีราคาที่สูงเกินเอื้อมไปแล้ว คนก็เลยหันกลับนะคะ มาหาตัวที่มีลักษณะคล้ายกับ White Lava นั่นก็มาเจอน้องแนนซี่นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องแนนซี่นะคะเขาจะมีลักษณะคล้ายกับ White Lava มากๆเลยนะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่บริเวณตรงกลางใบนะคะ ที่เขาจะมีสีแต้มออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่ต่างกันนะคะ เพราะว่า White Lava เขาจะมีสีแดงแซมเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ ราคาของเขาเนี่ยก็ขยับขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้มากับเขา1ต้นค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าเราเอาลงกระถางลงดินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ซึ่งตอนที่เราซื้อมาตอนนั้นเนี่ยราคาเนี่ยโชคดีมากๆ ยังไม่ขยับนะคะ แต่พอวันรุ่งขึ้นมา ราคาขยับแล้วค่ะทุกคน ซึ่งราคาแนนซี่ต้นลูกนะคะ 1-2 ใบเนี่ยมีราคาตั้งแต่ 700 ถึง 1,000 บาทขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแนนซี่กันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินนะคะ ลัดแดดไปดูแนนซี่เลยค่ะ และนี่ก็คือแนนซี่ของเรานะคะ นี่เลยเก็บกับเขาได้มา1ต้นนะคะ ในราคาไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตรงกระดูกเขานะคะ เห็นไหมตรงกลางใบก็จะมีสีแซมๆออกมาแล้วนะคะ นี่เลย และนี่ก็เป็นใบใหม่ที่เพิ่งกางเมื่อเช้านี้เองนะคะ มาถึง Colocasia ต้นที่ 6 ค่ะทุกคน ซึ่งขอบอกก่อนว่าต้นที่ 6 7 แล้วก็ 8 เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะคะ ซึ่งต้นที่ 6 นี้เนี่ยมีชื่อว่า Colocasia black beauty ค่ะ หรือว่าชื่อเป็นไทยๆนะคะ ก็คือว่านมเหศวรนั่นเองค่ะทุกคน โดยลักษณะของใบเขานะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็จะมีแต้มนะคะ สีดำๆนะคะ อยู่ตรงระหว่างเขาเรียกว่าระหว่างอะไรอะระหว่างใบของเขานะคะทำให้ตัดกับสีพื้นใบสีเขียวเนี่ยออกมาได้อย่างน่ารักและก็สวยงามเลยล่ะค่ะ ซึ่งว่านมเหศวรนะคะ หรือว่า Black Beauty เนี่ยต้นน้อยๆนะคะ ก็จะมีราคาตั้งแต่ 500 บาทเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็มาถึง Colocasia ต้นที่ 7 นะคะ ที่บอกว่า 6 7 8 เนี่ยมีความเหมือนกันนะคะ ต้นที่ 7 เนี่ยก็คือ Colocasia affinis ค่ะนะคะ Colocasia affinis เนี่ยลักษณะของใบนะคะ ถ้ามองผิวเผินเนี่ยจะคล้ายๆนะคะกับ Black Beauty เลยเนาะมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะคะ ซึ่ง affinis เนี่ยราคาต้นเล็กๆเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 300ถึง500 บาทขึ้นไปค่ะ แล้วในตระกูล affinis เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะ เรียกว่า affinis schott นะคะ ก็คือจะมีความใบเนี่ยจะมีความดำเนี่ย เต็มใบเลยนะคะ ซึ่งเยอะกว่าตัว affinis ธรรมดานะคะ ซึ่งถ้าเป็น affinis schott เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 800 บาทขึ้นไปค่ะ ซึ่งตัว affinis schott เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะใช่ว่านเมฆดำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยล่ะค่ะก็ถ้าใครนะคะที่มีความรู้นะคะ เกี่ยวกับตระกูลว่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่านมเหศวรนะคะ ว่านนางพิมพ์ ว่านเมฆดำอะไรนะคะ ที่เขามีลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยจะมาให้ข้อมูลนะคะ ในการแบ่งแยกความแตกต่างของแต่ละต้นเนี่ยก็จะยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเขามีจุดแตกต่างอะไรกันค่ะมาถึง Colocasia ต้นที่ 8 นะคะ ต้นสุดท้ายที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Colocasia Dark Shadow นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งต้นที่ 8 เนี่ย Dark Shadow ก็ไปมีความคล้ายคลึงนะคะกับ Affinis นะคะ แล้วก็ Black Beauty เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่ง Dark Shadow เนี่ยเขาก็จะมีชื่อไทยว่าบอนลายหลังเต่า ราคาต้นเล็กๆนะคะ ต้นลูกก็จะมีราคา 300 บาทขึ้นไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะทุกคนงบ 1,000 บาทยังสามารถจับต้องได้นะคะ แต่ว่านี่คือราคาณขณะนี้นะคะ วันที่เราอัดคลิปเนี่ยราคาเขาอยู่ประมาณนี้เริ่มต้นนะคะ เราพูดถึงแบบต้นเล็กๆเลยนะคะ ต้นลูกเลยนะคะ ที่มีแบบ1ใบ2ใบเท่านั้นนะ แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตนะคะ ราคาจะขยับขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็ความนิยมเนาะความชอบนะคะของผู้ซื้อเนาะแต่ถ้าใครนะคะงบไม่ถึงงบไม่พอนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสกับเขาก็ได้นะคะ เอาที่เราแบบว่าเอาที่เรา สะดวกสบายดีกว่านะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ ก็ถ้าไม่มีก็สามารถเข้าไปชื่นชมกับเพื่อนๆได้นะคะ เข้าไปดูรูปก่อนได้นะคะ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้นะคะ ถามว่าหาซื้อที่ไหนนะคะ จะช้อปปิ้งได้ที่ไหนนะคะ ก็หาตามกลุ่มได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มบอนกระดาษด่าง บอนกระดาษหูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างขาวนะคะ หรือว่ากลุ่ม Colocasia Colocasia นะคะ หรือว่ากลุ่มซื้อขายบอนกระดาษด่างก็ได้นะคะตระกูลพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาไปลงขายกันแทบทุกวันเลยค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกในทุกๆคลิปที่มีการจัดอันดับหรือว่าแนะนำไม้สะสมหรือไม้กระแสนะคะ ก็จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ หรือว่ามีตัวไหนนะคะ ที่อยากจะนำเสนอเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางให้กับคนที่มีงบไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยได้จับจองนะคะ ได้ซื้อหา Colocasia สักต้นนะคะ เอาไปปลูกประดับบ้านสวยๆ ไม่แน่นะคะ อนาคตต้นที่เราซื้อมาในราคาไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยอาจจะราคาพุ่งไปดาวกับพี่ๆเขาก็ได้นะคะ แล้วถึงวันนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะว่าเราจะขายเพื่อทำกำไรหรือว่าเราจะเก็บไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ